จะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกร้อยปี ผมสัญญาว่าทุกคนจะเป็นกะหล่ำปี จะเป็นกะหล่ำปีเฮ้ย เป็นไงพี่น้องประชาชนนะผมร้องเพลงเพราะไหมฮะ Nope. ผมว่านักร้อง The Voice เก่านะเข้าใจไหมฮะทุกท่านนะ สวัสดีพี่น้องประชาชนนะไม่ต้องกลัวผมนะ นะโปรเดอร์พวกเรากันนะปะปะปะอะ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนด้วย ผมไปในอ้อมก่อน ไหมไม่รู้ ไอ้นี่ก็ไม่รู้ตลอดเออเลิกดีไหมฮะเลิกดีไหม เลิกไปเลยนะรองนายกอะฮะ ฮะเลิกแล้วไปนอนนะพี่น้องประชาชนนะ อ่าว่าไงเราสองคนอะมีบทพูดไหมเนี่ยฮะเออเดี๋ยวแล้วเงียบต่อไปนะ
อ้าว ยังไม่ทันได้พูดเลย นี่โดเรมอนสงสัยว่าตอนเนี้ยเราจะได้เป็นแค่ตัวประกอบนะ
ใช่เอาไปทอดอร่อยดี
เฮ้ย เออใช่นั่นนะสิ
อืมไม่ต้องเสียใจไปนะพี่น้องประชาชนนะอย่างน้อยก็ยังมีเพื่อนนะนี่ไง ใช่ไหม ไม่รู้ เราจะทำตาม
เยียวยาก็ลงไม่ผ่านนะคนละครึ่งนะยายก็ลงไม่ได้เอออย่าเลยนะ ไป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 เร็วเร็วเร็วไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับยายเดี๋ยวครับยายนะใจเย็นก่อนนะค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะเอางี้ไหมยายฮะผมจะให้ยายนะกินหมากฟรีนะ อืม แล้วพวกคนไหนมีปัญหาไหม ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะ โปรดเลือกพรรคผมพรรคพลังประปา ผมสัญญาจะดูแลพี่น้องเป็นอย่างดีนะ ขอโยนเงินให้ทุกคนนะคนละสามร้อยดีไหม เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกร้อยปี ผมสัญญาว่าทุกคนจะเป็นกะหล่ำปี จะเป็นกะหล่ำปีเฮ้ย เป็นไงพี่น้องประชาชนนะผมร้องเพลง สัญญาว่าทุกคนจะเป็นกะหล่ำปี จะเป็นกะหล่ำปีเฮ้ย เป็นไงพี่น้องประชาชนนะผมร้องเพลงเพราะไหมฮะ ทุกคนจะเป็นกะหล่ำปี จะเป็นกะหล่ำปีเฮ้ย อีกร้อยปี ผมสัญญาว่าทุกคนจะเป็นกะหล่ำปี จะเป็นกะหล่ำปีเฮ้ย เวลาอีกร้อยปี ผมสัญญาว่าทุกคนจะเป็นกะหล่ำปี จะเป็นกะหล่ำปีเฮ้ย อีกร้อยปี ผมสัญญาว่าทุกคนจะเป็นกะหล่ำปี จะเป็นกะหล่ำปีเฮ้ย อีกร้อยปี ผมสัญญาว่าทุกคนจะเป็นกะหล่ำปี จะเป็นกะหล่ำปี เฮ้ย เป็นไงพี่น้องประชาชนนะ ผมร้องเพลงเพราะไหมฮะ
Nope.